เฮ้ย ง่วงจริงๆ เมื่อวานก็ไม่รู้เลยนะ ว่าฉันอะนอนตอนเที่ยงคืนเหรอ ฉันก็จำไม่ได้นะ แต่ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วอะ เฮ้ย ลุกจากเตียงก็ได้ เอ๊ะ ตอนนี้กี่โมงไหนอะ โอ้โห ไม่นะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า ไม่ใช่สิ หกโมงสามสิบเอ็ด ยังมีเวลาอยู่ นอนตั้งเที่ยงคืน ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะแยะ เฮ้ย ไปอาบน้ำแล้วกัน อาบแล้ว อืม แล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้ว จากนั้นก็ต้องไปแต่งตัว เอ๊ะ จะแต่งตัวอย่างนั้นเหรอ เค ไปดีกว่าวันนี้วัน วันนี้วันจันทร์ใส่ชุดนักเรียน ไม่สิ ต้องใส่ชุดพละ ชุดพละอยู่ไหนนะ นี่ไง gym clothes แล้วก็เราก็ต้องทำผมให้เรียบร้อยด้วย เอ้ย วันนี้จะทำทรงผมแบบไหนดี เอาแบบมัดดีกว่า สีแบบนี้ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลย ถ้านั้นวันนี้เอาแบบธีมสีชมพูแบบนี้แล้วกันนะ ดูสวยดี โอเค เสร็จแล้ว ก็ไปเอากระเป๋า ทำการบ้านยังเนี่ย จ้า จำได้แล้วเมื่อวานคุณครูไม่ได้สั่งการบ้านนี่นา ถ้านั้นเราไปดีกว่า เอ๊ะ ฝนตกนี่นา ไม่เป็นไร ถ้านั้นก็เดินไปโรงเรียนแบบนี้แล้วกัน เอ๊ะ จำได้นี่ว่าตรงไอเทมมันมีอเมล่า อยู่น่าจะทางนี้นะ เปลี่ยนสีดีกว่า เป็นสีแบบนี้แล้วกัน เค เราสามารถไปโรงเรียนแบบไม่กลัวเปียกได้แล้วสินะ แต่ตอนที่เราออกจากบ้านเราตัวเปียกแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันก็แห้งเองมั้ง ไปดีกว่า เฮ้ วันนี้ทำไมเพื่อนถึงไม่ได้ออกจากบ้าน เดี๋ยวก็พากันไปโรงเรียนสายกันเนี่ย ไม่เป็นไร เพื่อนอาจจะไปตอนตีหนึ่งก่อนแล้วกันฮะ ใครจะไปโรงเรียนกันตอนตีหนึ่งกันเล่า เฮ้ย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ถ้านั้นรีบไป กินข้าวดีกว่า นั่นไง ตรงนั้นมียูมาร์ทอยู่ตรงนั้น ฉันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ถ้านั้นก็เดินไปแบบนี้แล้วกันนะ คงไม่เป็นอะไร เฮ้ย ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วสินะ ถ้านั้นเราไปเปิดโหมดนี้ดีกว่า เราจะยกเลิก Walk Mode แล้วจากนั้นเราก็วิ่งไปได้เลย เย้ โอ้ย ทำไมฝนตก เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้โอเค รีบไปเร็ว เฮ้ย เกือบไปแล้วสิเรา ฉันเริ่มหิวแล้ว ไปกัน เราจะซื้ออะไรกินดี สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ต้องการรับอะไรเหรอจ๊ะ ดูสิ ว้าว ถ้านั้นขอเอาเป็นแซนด์วิชแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะ ครั้งหน้ามาใช้บริการอีกนะคะ ค่ะ โอเค เราก็กลับมาใช้อีกเหมือนเดิมนั่นเอง กินดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะกินเข้าไปข้างในดีกว่า หลบฝน หลบฝน เอา umbrella ออกดีกว่า จากนั้นเราก็เริ่มกินแซนด์วิชกัน อืม อร่อยมากเลย แล้วก็เราก็จะเอา umbrella กลับมาเหมือนเดิม แล้วก็เอาเป็นสีเดิม แล้วเราก็เดินออกจากร้านยูมาร์ทกัน จากนั้นเราก็จะเดินไปโรงเรียนเหมือนเดิม อ้าว เราเอา jetpack ออกมาซะด้วย วันนี้มีน้าบาลี่มาด้วยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาเดินเหมือนเดิมเลยนะคะ จ้า โอเค ตอนนี้ไฟแดง อุ้ย ไม่ใช่ไฟแดงสิ เราไปก่อนแล้วกันนะ รถที่นี่ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เลย ดูดีสินะ นั่นไงเราใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว เอ ถึงแม้ว่ายังไฟเขียวแบบนี้เราก็ดูไม่น่าไว้ใจ นั่นแหละฉันบอกแล้วว่าดูไม่น่าไว้ใจของแท้เลย แต่ว่าก็ไม่ได้มีรถผ่านไปนะ แต่เราต้องทำตามกฎจราจร เอ้า ไฟเขียวเดินได้แล้ว ไปดีกว่า ค่อยยังอุ่นใจหน่อย หวังว่าที่นี่จะไม่เป็นอะไรนะ ฉันอยากกระโดดข้ามรั้วจังเลย แต่ว่าฉันกระโดดข้ามไม่ถึงหรอก ฮ่าฮ่า เฮ้ย ยะละยะละทางยังอยู่เอาเอาไกล เราวิ่งเลยแล้วกัน วู้ไปเลย เฮ้ย วิ่งก็ยังเร็วกว่าเดินธรรมดาธรรมดาอีกนะเนี่ย ถ้านั้นเราก็วิ่งดีกว่า สวัสดีค่ะคุณลุงผอ เธอต้องโดนหักคะแนนแน่ ทำไมล่ะคะ ดูดีๆสิตอนนี้เวลาอะไรแล้ว ไหนเราคะเวลาอะไรอะคะ เฮ้ยเริ่มชักจะแปลกๆแล้วแฮะ ดูเวลาดีกว่า เฮ้ย อ้าวตอนนี้สิบโมงแล้วเหรอ เรามาโรงเรียนสาย เอาแล้วเราจะกาง umbrella ทำไมเนี่ย โอ้ไม่นะเรามาโรงเรียนสาย ไม่ดีแล้วสิ ฮึอ้าวแล้วเรายังใส่ชุดผิดอีก นี่คืออะไรกันแน่เนี่ย แล้วครูก็สอนภาษาอังกฤษแล้วด้วย ไม่ดีแล้วสิ วันนี้เรามาสายเต็มๆเลยเนี่ย ทำยังไงดี ฮึวันหลังเราจะไม่ไปอีกแล้ว เราจะไม่ไปอะไรอีกแล้ว โอ้ย ดูสิ อ้าวสมุดยังอยู่ในโต๊ะ ลืมทำการบ้านอีก โอ้ไม่ดีเลยสิ ทำการบ้าน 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 ทำไมเนี่ย ทำไมวันนี้ฉันต้องลืมด้วยเนี่ย เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ และคลิปนี้ก็จบไปแล้วจ้า บุยบุย ขอทำการบ้านต่อดีกว่า เฮ้ย ไม่น่าลืมเลยนะเราเนี่ย